ปลาล้างทำไม
ล้าง มัน เราใช้นานแล้วมันเป็นขี้เกลือ มันเป็นขี้เกลือเป็นคราบสกปรก มันจะทำให้แผงวงจรช็อตได้
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้ทินเนอร์ ล้างทำความสะอาด
อันนี้คือแผงอะไรอ่ะ
แผงวงจรมิกเซอร์ เพราะเวลาเราใช้นานๆไปมันจะมีเวลามันเกิดความร้อนมันจะมีพวกคราบ เหมือนกับ สนิมตะกั่วอะไรประมาณนี้ เขาเรียกคราบอะไรไม่รู้ ภาษาทางการเรียกไม่เป็น นี่พอเราล้างแล้วมันก็จะสะอาดแบบนี้
อืม
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ล้างเสร็จแล้ว นี่
อืม
โอเค